เพื่อนๆ ดอกเป็นช่อๆพุ่มๆแบบนี้ เพื่อนรู้จักไหม ต้นผักโขมค่ะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆเนี่ยถอนเล่น แต่ตอนโตขึ้นมาก็รู้จักประโยชน์มัน ก็นำมารับประทาน เพื่อนๆ เมล็ดของมันเนี่ย เนี่ยอย่างช่อนี้มันแก่ๆแล้วเนี่ย พอเราจับนะ มันก็จะมีเม็ดร่วงๆมา เนี่ยเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้มันเขียวๆเนาะ เอาที่มันแก่ๆหน่อย อ่า นี่ช่อนี้ แก่ๆนี่เพื่อนๆ พอจับนะ เมล็ดมันก็ร่วงมาเพื่อนๆ เห็นไหม ดำๆเนี่ย เมล็ดเล็กมากค่ะ ไอ้ตรงช่องวงงวงช้างมันเนี่ย มีแต่เมล็ด แก่ๆเต็มไปหมดเลย เม็ดดำๆนี่เพื่อนๆ เล็กๆ เล็กมาก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เล็กมาก ปลิวไปกับลมมิน่าแล้วมันเกิดอยู่ทั่วเลย เมล็ดผักโขมนี่เราเห็นอยู่ทั่วไปเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเรานำมาปลูกหรือหว่านเอาไว้ข้างๆบ้านของเรา เราก็เก็บต้นอ่อนๆมันกินได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปอ่านดูประโยชน์ของผักโขมเนี่ยมันจะเยอะมาก แต่โทษมันก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆ เราต้องทานสุกนะ แล้วเราต้องอ่าปรุงแบบไหน ถ้าเพื่อนอยากรู้ก็ลองไปเซิร์ชดูนะ มันมีสรรพคุณแล้วก็มีวิธีการกิน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันกินได้กินดีนะเพื่อนๆ แล้วมันก็มีประโยชน์สุดๆเลย ต้านอนุมูลอิสระด้วย ประโยชน์นี้ไม่ต้องพูดถึงมันเยอะจริงๆ ดาวคงพูดไม่หมดนะ มันเยอะมาก ไปหาดูเอาเองเด้อ แต่ว่าที่แน่ๆเมล็ดมันเนี่ยเอาไปปลูกกันเถอะเนี่ย นี่ มันเล็กมากจนแบบว่าเราไปหว่านหรือว่าเวลามันร่วงเนอะมันแห้งมันก็ปลิวไป มันก็จะเกิดได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆว่าแล้วก็เด็ดไป เอาไปปลูกกัน เราก็จะเลือกช่อที่มันแก่ๆนะเพื่อนๆนะ อันเนี้ยคือแก่เลยเนี่ย พอจับแล้วนะ มันก็จะมีเม็ดดำๆร่วงๆลงมาเลย นี่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เม็ดกระจิ้วริ้วหนึ่ง เดี๋ยวเก็บใส่ถุงไปวันๆเวียงๆ ขึ้นง่าย ไปว่าแล้วก็ไปปลูกกันเพื่อนๆ ผักโขม ยิ่งไปอบชีสนะ อือหือ แซ่บค่ะเพื่อนๆ อยากเป็นป๊อปอาย มีกำลังเยอะๆ ไปเอาโปรตีนจากผักโขมไปกิน